เรียนอาจารย์ที่เคารพ วันนี้กลุ่มของเราจะมานำเสนอการประยุกต์ใช้งานโปรแกรม Microsoft Excel วิชาการใช้โปรแกรมตารางคำนวณทางธุรกิจ ซึ่งมาในหัวข้อ การบริหารคลังสินค้า สามารถรับชมรับฟังได้เลยครับ
สวัสดีครับ วันนี้กลุ่มผมก็จะมาเสนอโปรเจกต์คลังสินค้านะครับผม โดยในส่วนคลังสินค้านะครับผม ก็จะมีการแสดงรหัสสินค้านะครับผมชื่อสินค้ารายละเอียดสินค้านะครับผมสินค้าคงเหลือที่ยกมานะครับผมรายการซื้อระหว่างงวด จำนวนเงินในการซื้อนะครับผมรายการเบิกสินค้าระหว่างงวดนะครับผมจำนวนเงินของการเบิกนะครับผม จำนวนสินค้าคงคลังนะครับผมและยังสามารถแสดงว่าสินค้า ชิ้นไหนใกล้หมดได้นะครับผม แล้วก็ยังมีรายการซื้อสินค้านะครับผมในรายการซื้อสินค้าก็จะสามารถกรอกวันที่นะครับผม รหัสสินค้าชื่อสินค้านะครับผมจำนวนในการซื้อนะครับผมราคาซื้อสินค้าในแต่ละชิ้นนะครับผมต้นทุนในการซื้อทั้งหมดนะครับผม แล้วก็สามารถกรอกเลขใบกำกับภาษีของร้านที่ซื้อนะครับผม ชื่อร้านที่เราซื้อนะครับผม ประเภทของการจ่ายเงินของแต่ละร้านนะครับผม ชื่อผู้ติดต่อในการซื้อนะครับผมว่าเราซื้อจาก คุณคนไหนนะครับผมและเบอร์โทรติดต่อสำหรับ คนที่เราติดต่อซื้อด้วยนะครับผมเพื่อเป็นการบันทึกข้อมูลในการซื้อนะครับผม แล้วก็ยังมีรายการเบิกสินค้านะครับผมสามารถกรอกวันที่รหัสสินค้าชื่อสินค้านะครับผม จำนวนสินค้าในการเบิกในแต่ละครั้งนะครับผมราคาสินค้าในการเบิกนะครับผมและจำนวนเงินทั้งหมดของสินค้าที่เบิกนะครับผมแล้วก็แผนกที่เบิกสินค้านั้นๆนะครับผม ในส่วนของรายการซื้อสินค้านั้นนะครับผม ตัวอย่างนะครับผมอย่างเช่นในวันที่หนึ่งเดือนหนึ่งนะครับผมมีการซื้อซื้อสินค้านะครับผมรหัส เอ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง นะครับผมคือปากกาน้ำเงินนะครับผมจำนวนสามร้อยด้ามนะครับผมในราคาด้ามละสิบห้าบาทนะครับผม มันก็จะไปแสดงในรายการซื้อระหว่างงวดนะครับผม ว่ามีการซื้อระหว่างงวดนะครับผมจำนวน สามร้อยด้ามนะครับผม แต่ถ้าหากเรากรอกจำนวนนะครับผมว่า ในวันที่หนึ่งเดือนหนึ่งนะครับผม มีการซื้อเข้ามาสี่ร้อย ด้ามนะครับผม ต้นทุนในการซื้อนะครับผมก็จะเพิ่มขึ้นไปตามจำนวนที่เรากรอกนะครับผม แล้วก็ในคลังสินค้านะครับผมก็จะแสดงเพิ่มขึ้นนะครับผมว่าเรา มีการซื้อระหว่างงวดนะครับผม จำนวนสี่ร้อยด้ามนะครับผมแล้วก็จำนวนเงินเพิ่มขึ้นนะครับผม โดยผมได้ใช้สูตรนะครับผม sum if s นะครับผม ในส่วนของจำนวนเงินผมก็ได้ใช้สูตร sum if s เช่นกันนะครับผม ในส่วนต่อมานะครับผมก็จะเป็นรายการเบิกนะครับผม ตัวอย่างเช่นนะครับผมในวันที่ห้าเดือนหนึ่งนะครับผม ผมก็จะมี การเบิกนะครับผมของ ตัวอย่างนะครับผมปากกาน้ำเงินนะครับผมจำนวน สี่สิบด้ามนะครับผม นี่คือราคาต้นทุนนะครับผมแล้วก็แผนกที่เบิกนะครับผม ถ้าหาก อย่างนี้นะครับผมถ้าหากในการเบิกระหว่างงวดตัวนี้ มีการเบิกทั้งหมดสองร้อยสี่สิบใช่ไหมครับของปากกาน้ำเงินนะครับผม เพราะว่าในหนึ่ง ในหนึ่งตารางเนี่ยผมจะแสดงทั้งปีนะครับผมว่ามีการเบิกปากกาน้ำเงินไปเท่าไหร่นะครับผม แต่ถ้าเกิดวันที่ห้าเดือนหนึ่งเนี่ยครับผม เปลี่ยนรายการเบิกเป็นห้าสิบนะครับผมห้าสิบด้าม จำนวนเงินก็จะเพิ่มขึ้นนะครับผม ในส่วนของคลังสินค้านะครับผมปากกาน้ำเงินก็จะเพิ่มขึ้นเช่นกันนะครับผมว่ามีการเบิกเพิ่มขึ้นนะครับผม และในส่วนต่อมานะครับผมการแสดงสินค้าใกล้หมดนะครับผม ผมได้ใช้สูตร if or นะครับผมถ้า ผมได้ใช้สูตร if นะครับผมถ้า สินค้าชิ้นนั้นนะครับผมมีจำนวนน้อยกว่า สี่สิบ ชิ้นนะครับผมหรือนะครับผม เท่ากับศูนย์ชิ้นนะครับผมให้แสดง คำว่าใกล้หมดนะครับผม แล้วก็ ยังสามารถนะครับผมแสดงตารางนะครับผม ในการ เบิกสินค้าหรือการซื้อสินค้านะครับผมเช่นนะครับผมในเดือนมกรานะครับผมมีการซื้อสินค้าเข้าคลังนะครับผมเป็นจำนวนเงิน แปดพันสองร้อยห้าสิบ นะครับผม ในเดือนมกรามีการเบิกไปทั้งหมดนะครับผม หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทนะครับผม แล้วก็สามารถนำมาแสดงกราฟได้ตามนี้เลยนะครับผม แล้วก็สามารถ ดูรายการนะครับผมว่าแต่ละแผนกมีการ เบิกไปเท่าไหร่นะครับผมอย่างเช่นการเงินนะครับผมมีการเบิกไปจำนวนทั้งหมด หนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อยเจ็ดสิบ บาทนะครับผมแล้วก็นำมาแสดงเป็นกราฟนะครับผมเพื่อรายงานผลประจำปีนะครับผม
จบไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอสินค้าคงคลังครับ ซึ่งสมาชิกในกลุ่มเรามีดังนี้ครับ หนึ่ง นางสาวกัญญารัตน์ฉัตรคำ สอง นายรัฐพลม่วงมณี สาม นายเสถียรพงษ์พลับนิน สี่ นายณัฐนันท์หนึ่งใจ ห้า นายทักษนายภาคีโป หก นายสิทธิศักดิ์ภูสอบศรี เจ็ด นายบดินทร์ศรีเปลี่ยนจันทร์ครับ พวกเราอยู่ในห้องการจัดการธุรกิจ สี่ทับหกสี่ บี นะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังเป็นอย่างยิ่งครับ ขอขอบคุณครับ